วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดราชบุรี วันนี้เราก็มาอยู่ที่เขากระโจมจังหวัดราชบุรีทริปนี้บอกได้เลยว่าเราจะพาพี่ก้อยเนี่ยมาเชือดไหวไหม เราบอกได้คำเดียวว่าเราไม่ช่วยนะ
ไม่ต้องช่วยเรา
คือเราจะไม่ช่วยเลยนะ เราจะช่วยแค่พยุง แต่เราไม่ช่วยขับ โอเคไหมโอเคนะ
ไม่โอเคก็ต้องโอเคใช่ปะ
ก็ต้องโอเคต้องอย่างนั้นเนี่ยพร้อมนะ โอเคสู้ๆนะทำได้นะ ยังไงเราก็ต้องขึ้นไปให้ถึงเขากระโจม โอเคพร้อมไหมคิดว่าทำได้นะ
ไม่มีฝนใช่ไหม
ไม่มี ฝนไม่มี โอเคสู้ๆ ว้าว เป็นกำลังใจให้
ไปขวานะ
แล้วแต่ ก็บอกแล้วไม่ช่วย
ยังไม่ถึงเขาค้อเลย ใจคอไม่ดีเลย คือเขากระโจมมันมันไม่เหมือนอมก๋อยไง
อืมเป็นไง
เขากระโจมมันแบบมันมีหินมันมีเป็นช่วงที่มันเป็นหินเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เลยแบบว่าอย่างอย่างอมก๋อยอ่ะมันเป็นทางแดงจริง
อืม
แต่มันเป็นดินหมดเลยคือล้มมันก็ยังไม่เจ็บตัวแต่ถ้าเนี่ยล้มอ่ะก็คือมีถลอกอ่ะ
อืม เออ
ก็เลยค่อนข้างที่จะกลัวกว่าอมก๋อยนะ
นั่นคือสำหรับสองเส้นทางเนี่ยเป็นยังไง แตกต่างกันใช่ไหม เขากระโจมมันเป็นหินเนาะส่วนมาก
มาก เขากระโจมมันเป็นหินเราต้องระวังกว่าอมก๋อย
อืม อืม
แต่ก็จะพยายามแหละหัดขับแล้ว
อย่าล้มนะ ก็บอกแล้วว่าจะไม่ขับให้นะ ต้องขับเองนะ
ก็จะพยายามอยาก
เป็นเมียนายไรเดอร์ต้องทำได้ทุกอย่าง
และเสื้อร้อน
<laughs>
กลัวอดีอาลีอดีอาลี
อืมขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ
จริงนะมือไม้สั่นหมดเลยอะ
เออ เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวเดินทางต่อ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกาแฟ หรือว่ากลัว แต่ความกลัวมากกว่า
นั่นเป็นไงลองเช็คไลน์ดู
ก็จะลองไปลายเดิมที่แบบขึ้นกันปกติก็คือลงไปปุ๊บชิดซ้ายแล้วก็เข้าขวาแล้วก็ตัดเข้าซ้าย
อืม ไม่
เหมือนจะรอดเหมือนจะรอดเหมือนเก่ง
มันจะรอดใช่ไหม
หลังจากที่ทุกทริปที่เคยมาแล้วแบบเป็นคนวิ่งไปดูลายไง
เออแล้วทริปนี้เป็นไง
แต่ไม่เคยขับเอง
ไม่เคยขับเอง สู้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  ขึ้นไปเลยพี่ก้อย ไม่งั้นถ้าไม่แน่ใจก็จอดแล้วก็ลงไปเดินดูลายมันก่อนไป เราว่าหินตรงนี้มันลึกลึกกว่าเดิมนะครับดูดีๆดิ ผมว่ามันลึกมากเลยทีเดียว ไปไม่ได้ อุ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย เออเออไป ไปเลยไปเลย เป็นไงบ้าง เออลงไปเดินแล้วก็ดูลายก่อน นี่เห็นไหมซ้ายสุดเนี่ย
เป็นตัวยกแล้วนะ
<laughs> ถ้าไปไปเดี๋ยววิ่งไปยก <laughs> แหมระดับพี่ก้อยไรเดอร์อยู่แล้ว เราเอาใจช่วย วันนี้มีความสุขมากเหมือนจะได้เมียใหม่ <laughs> ไปไปสู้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  ไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยไปเลย <laughs> หัวเราะด้วยความสะใจ <laughs> เออ เอออึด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  นี่ครับก็คือ เขาไม่เคยนะพี่ก้อยเขาไม่เคยครับ ครั้งแรกให้ขับเองดูดิจะไปยังไง จะไปยังไงจะกลับยังไง ก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้อยู่ เออเอาละเว้ยเอาละเว้ย แม่งเลยไปลายไหนดีวะ เฮ้ยหมุนหมุน กูจะไปลายไหนดีวะเอาละเว้ยเอาละเว้ย ปึ๊บปึ๊บดูครับจะขึ้นได้ไหม เอาเอา เอา เอาแต่คือหินมันลึกกว่าเดิมมากเลยนะครับผมว่าตรงนี้มันน่าจะ มีปัญหาสำหรับรถเตี้ยๆที่มานะครับ แต่ใน เอ็น แม็ก ก็ เอ็น แม็ก ในใจผมผมคิดว่ามันขึ้นได้ถ้าผมขับแต่ว่า ถ้าพี่ก้อยขับก็คือต้องให้ให้เขาใช้ ใช้ประสบการณ์ของเขาได้แบบได้ขับขี่เองครับ เราก็ไม่ต้องช่วยมาก ไปไม่ได้ครับ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวคิดเดี๋ยวเขาคงคิดออกว่ามันจะไปลายไหนนะ คือเขาไม่กล้า เลย เป็นไงเมื่อกี้น่ะเนี่ยมันเป็นไงเนินเมื่อกี้น่ะทำไมยึกยึกยักยัก
กลัวล้ม
กลัว
มันเป็นหินถ้าล้มแล้วมันเจ็บ
อืม
กลัวแบบว่าเปิด
กลัวตกเขาว่างั้นเถอะ
<chuckles> กลัวมันจะเลยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ก็ยังดีนะว่ายังเออดูรายยังเป็นคิดไม่ว่าจะไปซ้ายไปขวาคิดยังไงกะยังไง
คือคิดแต่พอเปิดคันเร่งมาแล้วไม่กล้าเปิดต่อไงกลัวกลัวล้มกลัวล้มก็เลยแบบพอมันส่งมาแล้วก็คือชะงักมัน
อืม อืม
แล้วพอมันติดแล้วจะไปต่อก็ไม่ได้จะเดินหน้าจะถอยหลังก็ไม่ได้แล้ว
อืม
ขาก็ข้างนึงอย่างไม่ถึงก็กลัวจะล้มเข้าไปอีก มันเป็นหินก็กลัวเจ็บเนาะธรรมดากลัวเจ็บ
ก็ถือว่าถนนที่เขากระโจมเนี่ยปีนี้ถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับสายแคมปิ้งทั้งหลายนะครับผมแนะนำเลยว่าถ้ามาให้มาช่วงนี้เดือนกันยาเนี่ยนะครับให้รีบมาถ้ามาหลังกันยาเนี่ยฝนอาจจะตกหนักแล้วก็ถนนมันลื่นนะแต่ว่าจากที่เราขึ้นมาเมื่อกี้น่ะสอง สอง สามเนินแล้วยังไม่เห็นทางที่มันเละเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีรอยของรถเกตก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายไม่ยากนะครับแต่ว่าแต่ว่าถามจริงว่าง่ายไหมผมว่าง่ายเพราะว่ารถมันบางบางช่วงมันก็เกตไปแล้วนะไปเดี๋ยวกินน้ำกินท่ากันก่อนเดี๋ยวออกเดินทางฮะ <laughs> ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ เกิดอะไรขึ้นไม่ยอมไป เกิดอะไรขึ้นไม่ยอมไป ตรงนี้รถเกตสงสัยไม่ได้เกตลืมเกต <laughs> เอ้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าไม่ไหวก็ต้องไหว ถ้าไหวก็ต้องไหว แค่นี้ไปไม่ได้เลย อืม ล้ม แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยยก เป็นไรเปล่าเดี๋ยว ทางอันนี้ก็เป็นร่องเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะชันนะเพราะว่ารถเกรดมันไปเกรดครับเนี่ยนะ หมุนเหมือนจะขึ้นไม่ได้ เป็นไงบ้าง ต้องการความช่วยเหลือไหม ไม่มีเสียงตอบรับ เดี๋ยวนั่งรอนะ เดี๋ยวนั่งรอนะ ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเลย อ่า สวยสวยส่งไปเลยเด้อ โอ้โหพี่ก้อยทำได้แล้วไปเลยไปเลย โอ้สบายโอ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะ ความร้อนปกติเนี่ย มาถึงแล้วนะฮะผู้พิชิตเขากระโจมรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำความได้ เฮ้ย ห้าแล้วมั้ง นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งพม่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูว่ามัน เห็นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าจะจะซูมให้มันใกล้ที่สุดนะครับ อ่ะซูมไปอย่างเร็วเลยแล้วกัน เห็นไหมครับ อันนี้คือพม่าแล้วนะ มีหลังคาสี สีอะไรวะเขียวๆนะครับ
ตรงนี้มีหมู่บ้าน
นี่หมู่บ้านพม่าเลย ติดกับบ้านเราแค่นิดเดียวเองครับ ถ้าฝนตกนี่น่าจะมีวิวแบบงาม แต่ว่าคืนนี้รับรองว่า หลอนแน่นอนครับ เพราะว่า บนเขากระโจมนี้ไม่มีทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่มีทั้งนักท่องเที่ยว ไม่มีทั้งคน สัตว์หมาที่เคยแบบเห็นไม่มี ไม่มีนะครับ ว่างเปล่า นะครับ คืนนี้เราก็จะ นอนกันแค่สองคนนะครับ ดีดีเหมือนกันมาพักผ่อนจะได้เงียบๆ <laughs> ก็วันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับในการเดินทางขึ้นมาอย่างเขากระโจมเนาะคือวันนี้อากาศ แปรปรวนครับตอนขึ้นมาเนี่ยแดดออกนะร้อนอุณหภูมิแทบจะทะลุสามสิบสี่องศาเซลเซียสครับแต่ว่าณบัดนาวตอนนี้หมอกหรือฝนไม่รู้นะฮะนี่เต็มไปหมดเลยนะ อย่างที่พี่ก้อยบอกเมื่อกี้ครับมันน่าจะเป็นหมอกนะครับแต่ว่าหมอกมันเม็ดใหญ่มาก แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ถ้าฝนตกอย่างนี้ตอนเช้า ไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็นเนี่ยเราจะนอนกันอย่าง สบายนะครับไม่ร้อนมากนะครับแต่โดยรวมนะอุณหภูมิที่เขากระโจมเนี่ย อุณหภูมิที่เขากระโจมเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็ยืนพื้นอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคือวันนี้เรามาวันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบคนไม่มีเลยเพราะว่าเป็นวันศุกร์ด้วยคือวันนี้เราจะได้แคมปิ้งกันแบบว่าเงียบๆก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนแคมปิ้งเรากางเต็นท์ไว้นู่นแล้วขออย่าให้ฝนตกหนักวันนี้ถ้าตกหนักวันนี้ก็งานเข้านะครับ วันนี้ก็ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จพาพี่ก้อยมาพิชิตเขากระโจมจนสำเร็จนะครับเดี๋ยวเย็นปิกนิกกันที่เต็นท์นะฮะ ตอนนี้เราก็จะทำกับข้าวกินกันแล้วครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไม่รู้ว่าจะก่อไฟติดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องให้พี่ก้อยเขา ทำไอ้นี่ก่อน เขาเรียกว่าอะไรพี่ก้อย ที่บังฝนป่ะ <laughs> ก็วันนี้ถือว่าเป็นการแคมปิ้งที่แบบว่าค่อนข้างเงียบมากอ่ะ เออ เงียบจริงๆ ถือว่าเป็นโชคดีของเราครับ ปกติเรามาเนี่ย คือผมมาเนี่ยนะ จะมีแบบเขาเรียกว่าทีมงานจุดกลางเต็นท์ต่างๆนะครับ มากางกันเต็มลานนี้ไปหมดนะครับ แต่วันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับ ไม่มีคนสักคนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหงาเนาะอืม ร้อน ก็ตอนนี้นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศ บนเขากระโจม น่าจะตอนนี้เกือบสองโมงเช้าแล้วครับ ฟ้าก็ยังไม่เปิดนะ เรายังไม่สามารถมองเห็นฝั่งพม่าได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าหมอก ที่มันปกคลุมทั้งเขากระโจมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่เพื่อนๆมองดูนะครับ ถ้ามองไป เขาเรียกว่าบ้านพักเจ้าหน้าที่นะตรงนู้นนะเห็นไหม มันก็จะมืดไปด้วยหมอกครับ เราก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ขนาดตอนนี้ก็เกือบสองโมงแล้วเนาะ อุณหภูมินี่น่าจะยี่สิบต้นๆนะ ไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึงสิบแปด สิบเก้า แต่ว่าอากาศค่อนข้างหนาวครับ มีแต่ลมนะดำนะ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราก็จะสามารถมองเห็นประเทศพม่าได้นะครับ อันนั้นคือเป็นฝั่งของพม่าแล้วนะครับ ข้างล่างที่มีเจดีย์สีทองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บนเขากระโจมนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านเราได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะซูมให้เพื่อนๆดูว่าเจดีย์หลังน้อยๆหลังนั้นนะครับ ที่อยู่ประเทศพม่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เลนส์ซูมเราสุดแค่นี้ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นวิวไปพร้อมกับผม ครั้งแรกเหมือนกันที่ผมซูมเข้าไปได้ใกล้ที่สุดขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัดนะพี่ก้อยใช่ไหมนี่ครับ จะมีเจดีย์เหลืองๆนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบันไดลงนะ ก็อันนี้ก็เป็นบันไดนะ เออเราอยู่ข้างบนเนี่ยเรามองขึ้นไปเนี่ยเหมือนว่ามันวัดจะอยู่พื้นราบแต่ไม่ใช่นะครับ
อยู่บนเนินเหรอ
เพราะว่า อยู่บนเนินครับ มีบันได
อ๋อไอ้เส้นๆนั่นคือบันได
ถูกครับ ไอ้เส้นๆนั่นคือบันไดครับ แล้วก็ถ้าเรายืนอยู่เขากระโจมเนี่ย เราก็สามารถที่จะยืนมองฝั่งพม่าได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งพม่านะดับไฟแล้ว ดับไฟแล้ว เผื่อใครจะมาก่อต่อคืนนี้ก็ ดับไฟก่อน